จัดไปละไปไปเกิดเขา
สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวนี้วันนี้ส่งของอีกครับส่งของ เออเออเห็นเห็นยี่ห้อไม่ดี เห็นยี่ห้อไม่ดี เห็นยี่ห้อ เดี๋ยวจะไปโปรโมทยี่ห้อเขา
ไรอีกแล้ว
ไปส่งไหนไปส่งไหนเนี่ย
เชียงใหม่
เอาไปเชียงใหม่เลยเหรอ
อ่า
โอ้ย ไกลไกลหรือเปล่า เชียงใหม่อ่ะ ค่าน้ำมันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะ อ่านี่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 คือ นี่คือ นี่คือน้าตุ๊กแก่น้าตุ๊กแก่ อืมนี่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 ตุ๊กแก่ไปไหนเอา ตุ๊กแก่ ไปไหนอะ ตายดูดูตุ๊กแก่เขาเดินหนีเฉยเลยอะ
นี่ก็บอกร้านตัวเองไปมาบอก
ดูดูดูหน้าดูหน้าเสื้อแดงมันนั่งหน้าด้วยไง โอ้ยนั่นแหละนั่งให้นั่งร้อนๆอย่างนั้นแหละดีก่อน <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อน